รุ่นนี้โปรดาวเริ่มต้นนะครับ หกหมื่นเก้าพัน นะครับพร้อมของแต่งครบคันแก้ช่วงล่างให้จบๆขับนุ่มขับหนึบแน่นอนนะครับดิฟฟี่นะครับวัดบูทนะครับให้พร้อมเลยนะครับวัดบูทเนี่ย มีทั้งอย่างเงี้ยอย่างน้องมงคลเนี่ยนะครับชอบขาแบบขาดำนะครับไม่ชอบสไตล์แบบไทเทนะครับแต่ว่าหน้าก็ยังเป็นไทเทอยู่นะเนี่ยฮะ ลำนี้จะเป็นท่อหน้าเพลานะครับท่อหน้าเพลานะ หน้าเพลาปากฉลาม สวัสดีครับผมบีแฮนเดอร์นะครับจากอีซูซุ บกิมอเตอร์บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับวันนี้ก็มากับรถของน้องมงคลนะครับจากจังหวัดชลบุรีนะครับกับรุ่นตัว Cab โฟร์ เอส ตัวเตี้ยนะครับรุ่นนี้โปรดาวเริ่มต้นนะครับ หกหมื่นเก้าพัน นะครับพร้อมของแต่งครบคันแก้ช่วงล่างให้จบๆขับนุ่มขับหนึบแน่นอนนะครับในรายการโปรแต่งนะครับลำนี้จะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นสามร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะครับรถมีสีเทาแลมโบสีบอลแล้วก็สีขาวนะฮะ เอ่อโปรดาวเริ่มต้น หกหมื่นเก้าพัน เนาะผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสามร้อย กว่าบาทนะครับแปดสี่งวดพร้อมของแต่งแบบนี้จบทีเดียวเลยวันรับรถกำเงินมาแค่ หกหมื่นเก้าพัน บาทพอแค่นั้นนะครับไปชมเลยครับว่าลำนี้แต่งอะไรบ้างกัน สำหรับลำนี้นะครับเริ่มจากล้อก่อนเลยนะครับล้อตัวนี้จะเป็นล้อรีดเบานะครับงานพี่หนุ่มเม้งการยางนะครับ เอ็น ห้า Racing นะครับออฟล้อ เก้า นิ้วครึ่งนะครับออฟหน้า ยี่สิบห้า นะครับตัวนี้นะล้นล้นมากๆนะครับแล้วก็เป็นล้อ ห้า ก้าน ห้า รูด้วยนะครับ ห้า รูซึ่งลูกค้าเนี่ยจะต้องจ่ายค่าอะแดปเตอร์เพิ่มนะครับ สองพันห้าร้อย นะครับสำหรับอะแดปเตอร์ประมาณ หนึ่งจุดสาม นิ้วนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยครับรอๆนะครับ เป็นล้อรีดเบานะครับซึ่งจะช่วยลดอายุการใช้งานของช่วงล่างนะครับช่วยถนอมอายุการใช้งานของช่วงล่างได้นานเลยทีเดียวนะครับตัวนี้นะยางตัวนี้จะเป็นยางแดกคิงนะครับของพี่หนุ่มเม้งการยางเหมือนกันนะครับล้อหน้ายางหน้ายางหน้าเบอร์ สองสี่ห้าทับสี่ห้านะครับ สองสี่ห้าทับสี่ห้าโหลดสองนิ้วนะครับลำนี้นะโหลดสองนิ้วด้านหน้านะครับล้อจบแล้วแล้วก็จะมีในส่วนของฝาโปร่งคาร์บอน นะครับซึ่งเป็น ผ้าลาย เอฟ วัน นะครับทรง M แบบนี้นะครับเป็นแบรนด์ของผมเองนะครับ เอ บี Carbon ตัวนี้เราสั่งผลิตเองนะครับงานเนียนงานจบนะครับแข็งแรงกดได้นะฮะ กดได้ไม่มียวบนะครับนี่ครับ ไม่มียวบครับแน่นแข็งแรงมากๆแล้วก็มีน้ำหนักที่เบาด้วยนะครับช่วยลดน้ำหนักของภาระของตัวรถเนี่ยได้เยอะเลยทีเดียวนะครับทำให้รถเนี่ย ประหยัดน้ำมันขึ้นในระดับหนึ่งแล้วก็ช่วยให้การออกตัวดีขึ้นด้วยเนาะนะครับทีนี้เราไปดูด้านหลังกันบ้างครับล้อหลังนะครับบอกเลยว่าลำนี้สายถ่างครับล้นมากๆนะครับเท่าที่ดูตอนนี้ล้นออกมาประมาณห้านิ้วนะครับล้นออกมาประมาณห้านิ้ว กว่าด้วยเพราะว่าล้อตัวนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นล้อหน้ากว้างสิบนิ้วครึ่งแล้วออฟศูนย์ด้วยนะครับซึ่งเป็นออฟรถตัวยกสูงอ่ะออฟศูนย์อ่ะนะครับ ล้นเยอะๆล้นเยอะมากๆนะครับลำนี้นะหน้ากว้างสิบนิ้วครึ่งนะครับล้อก็รีดเบาน้ำหนักอยู่ประมาณแปดโลครึ่งนะครับมีความแข็งแรงทนทานแล้วก็เหนียวมากๆนะฮะไม่มีแตกแน่นอนนะครับแล้วก็มีการรับประกัน ดุ้งนะครับ ดุ้ง เบี้ยวเนี่ยนะครับรับประกันอยู่ประมาณหนึ่งปีนะครับเคลมฟรีนะนะครับเคลมฟรีเอ้ยไม่ใช่เก้าสิบวันเก้าสิบวันเคลมฟรีนะครับแล้วก็รับประกันนะครับโครงสร้างนะครับ เกี่ยวกับแตกเงี้ยนะครับสิบปีร้าวนะครับก้านร้าวนะฮะสิบปีรับประกันให้นะฮะก็ลงทะเบียน ก่อนด้วยนะครับก่อนที่จะไปเคลมก็ลงทะเบียนก่อนนะครับวันที่ออกรถเราก็จะลงทะเบียนให้ลูกค้าไว้เลยนะครับสำหรับล้อ เอ็ม เค Sport แบรนด์พี่หนุ่มเม้งการยางนะ ยางหลังนะครับเบอร์ สองเจ็ดห้าทับสี่สิบเนี่ยครับเป็นยางที่แก้ม ค่อนข้างที่จะมนๆนิดนึงนะครับเนี่ยครับเป็นยางแก้มล้มนะครับแก้มล้มนะฮะ แล้วก็มีริมกาดยางนะครับช่วยปกป้องขอบแม็กได้ในระดับหนึ่งนะครับริมกาดยางนะฮะ ยางมีริมกาดนะฮะ เอ่อ ลำนี้นะครับ หกหมื่นเก้าพัน เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจะได้เป็นโปรโช้คโปรเฟนเดอร์ทั้งคู่หน้าและคู่หลังนะครับเพื่อที่จะเข้ามาช่วยในเรื่องของ การยึดเกาะถนนที่ดีมากขึ้นกว่าโช้คเดิมนะครับแล้วก็การเข้าโค้งไม่มียวบไม่มีย้วยนะครับแล้วก็เพิ่มความหนุบนุ่มนะครับให้ลูกค้าขับรถสนุกแล้วก็เพลิดเพลินมากขึ้นแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นด้วยเข้าโค้งได้อย่างเต็มร้อยมั่นใจนะครับ โหลดหลังนะครับลำนี้สี่นิ้วครึ่งนะครับในการโหลดของเราจะมีการแก้เพลาให้จบๆเลยทุกอย่างนะครับแก้เพลางัดเพลายันเพลาตกท้องช้างหรือเพลาย้อยแหละนะครับเราแก้ให้จบๆเลยนะครับแล้วก็กล่องโหลดนะครับจะเป็นกล่องโหลดตัน นะงาน ซี เอ็น ซี กล่องโหลดตันซึ่งกล่องตัวนี้เนี่ยจะเข้ามาช่วยในเรื่องของการบิดตัวนะครับเวลาที่ลูกค้ากระชากแรงๆนะครับหรือ เอ่อช่วยให้กล่องเนี่ยไม่ยุบตัวด้วยนะครับแข็งแรงขึ้นแน่นอนนะครับมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะช่วยถ่วงน้ำหนักล้อด้านหลังด้วยนะนะครับนี่ครับเชิญชม ได้เลยครับช่วงล่างอ่ะ อ่าเรามาชมช่วงล่างกันเลยครับนี่ครับขาดไม่ได้เลยนะครับช่วงล่างของผมนะฮะต้องจบและสุดเท่านั้นนะครับเนี่ยครับเพลาตรงเป๊ะเลยนะครับเนี่ยครับเพลาตรงเป๊ะเลยนะ ไม่งัดไม่ยันไม่ย้อยนะครับ เนี่ยครับคือลูกค้าใส่กล่องคันเร่งอย่างลำเนี้ยนะครับใส่กล่องคันเร่งด้วยโปรโปรลำนี้นะครับใส่กล่องคันเร่งนะครับก็จะช่วยเข้ามาช่วยในเรื่องของการกระชากเพลาบ่อยๆออกตัวแล้วกระชากอย่างเงี้ยนะครับเพลาตัวนี้เอาอยู่นะครับเพราะว่าเราแก้ให้หมดแล้วนะโช้คหลัง โปรเฟนเดอร์เนี่ยครับเพิ่มความหนุบนุ่มนะครับการยึดเกาะถนนที่มากขึ้นเนี่ยครับผมก็ได้ลองขับลอง test ให้นะครับเนี่ยครับ ก็บอกเลยว่าจบนะครับช่วงล่างนุ่มหนึบขับขี่ปลอดภัยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับมาที่ผมนะครับงานจบแน่นอนครับเรามาดูภายในกันบ้างนะครับโปรนี้นะฮะก็จะมีตัว Defi นะครับวัด boost นะครับให้พร้อมเลยนะครับวัด boost เนี่ย มีทั้งอย่างเงี้ยอย่างน้องมงคลเนี่ยนะครับชอบขาแบบขาดำนะครับไม่ชอบสไตล์แบบไทเทนะครับแต่ว่าหน้าก็ยังเป็นไทเทอยู่นะเนี่ยฮะ อ่า หล่อๆนะครับแล้วก็ Defi นะครับอันนี้แต่งสีได้นะครับนี่นะครับมาโทนสีเหลืองเลยนะครับวันนี้นะฮะนี่ครับ Defi นะครับ ปรับสีได้นะครับเป็นล้านๆสีเลยแหละนะครับเป็นสูตรผสมสี อาร์ จี บี นะครับและที่ขาดไม่ได้เลยตัวนี้ครับตัวกล่องคันเร่งไฟฟ้านะฮะนี่ครับ นี่เลยนะครับมีติดให้ทุกคันในโปรนะครับแนะนำเลย โอเค ทีนี้เรามาฟังเสียงกันบ้างครับ ลำนี้จะเป็นท่อหน้าเพลานะครับท่อหน้าเพลานะ หน้าเพลาปากฉลาม สำหรับโปรนี้ก็เป็นโปรที่จบทุกอย่างนะครับตั้งแต่ไล่มาจากช่วงล่างเลยคือผมรับประกันได้ว่าช่วงล่างผมจบแน่นอนนะครับแล้วก็แก้ให้ทุกอย่างนะครับมีโช้คด้วยนะครับขับขี่ปลอดภัยขับขี่กว่ารถที่ไม่ได้เซ็ตแน่นอนนะครับคือบางที่ก็เซ็ตบางที่ก็ไม่ได้เซ็ตนะครับอย่างผมเนี่ยรายละเอียดช่วงล่างเนี่ยจะเน้นเป็นพิเศษอยู่แล้วเนาะนะครับส่วนอุปกรณ์ตกแต่งอย่างอื่นนะครับก็มีทีมงานนะครับพี่เอก เอ วาย นะครับดูแลให้นะครับมาโดยตลอดนะครับเพราะฉะนั้นงานเราจะเป็นงานที่ค่อนข้าง บอกเลยว่าไม่ค่อนข้างครับละเอียดมากๆนะก็อยากให้ลูกค้านะครับเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจนะครับมาเอารถผมนะครับจบทุกลำแน่นอนนะเขาฝากไว้ด้วยเนาะสุดท้ายนี้เดี๋ยวผมให้น้องเบนซ์พาชมรถรอบคันดีกว่าเนาะนะครับจะได้มีการเสียเวลาผมไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย